สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับร้านหมอเกษตร Channel เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าจะมีสินค้าอะไรมารีวิว เดี๋ยวไปดูกันเลย
ครับนะครับวันนี้มารีวิวนะครับรถตัดหญ้าเดินตามโอเล็กนะครับตัวนี้เก็บงานนะครับเตรียมส่งลูกค้านะครับที่ใต้นะครับตัวนี้ใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชิขนาด5แรงนะครับเบนซิน4จังหวะนะครับ กลไกการใช้งานก็ตัวนี้เป็นตัวกำนะครับปรับสูงต่ำตรงนี้นะครับตรงแฮนด์นะครับ นะฮะสูงต่ำตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวให้สั่งให้เดินหน้ากับถอยหลังถ้าดึงถอยหลังถอยหลังนะครับผลักไปหน้าไปเดินหน้านะครับแล้วก็มีเกียร์นะครับ มีเดินหน้า2เกียร์ครับ ถอยก็เป็น2เกียร์นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวขึ้นใบมีดนะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่ง ส่วนอีกตัวนึงที่มีมาก็คือตัวนี้ก็คือเป็น diff lock นะครับ จะใช้กรณีที่ดินเป็นหล่มนะครับล้อมันจะตะกุยคู่ สูงต่ำนะครับปรับที่น็อตล้อหน้านะครับนะฮะใบมีดก็จะสูงต่ำตามที่เราตั้งไว้นะครับ ตัวนี้นะครับการใช้งานก็ถ้าเครื่องเย็นก็ให้โช้คนะครับ โช้คทางนี้ดึงสตาร์ทติดพอติดแล้วเอาโช้คกลับนะครับ ก็อันนี้ก็มี แตกหักตามสภาพที่มานะครับแต่ว่าเก็บงานเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ ใบมีดอยู่ด้านล่างนี้นะครับ มีที่กาดกันหญ้ากระเด็นให้นะครับเดี๋ยวเราจะลองสาธิตการตัดให้ดูนะครับน้ำมันนะครับแล้วก็นี่สวิตช์กดดับเวลาดับเครื่องกดแช่นะครับเครื่องก็จะดับเดี๋ยวลองสตาร์ทเลยครับ เครื่องติดง่ายนะครับ นี่ขึ้นใบมีดแล้วนะครับ ขึ้นใบมีดตรงนี้นะครับ ปล่อยให้เดินครับ นี่ตัดไปแล้วนะครับ อันนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ นี่เราจะลองใส่ถอยหลังนะครับ มีเดินหน้าถอยหลังนะครับ โอเคครับผม เบาเครื่องดิ เบาเครื่อง เบาเครื่องแล้วลองดับเครื่อง ดับเครื่องกดตรงนั้นครับ กดดับเครื่องโอเคเรียบร้อยครับการใช้งานไม่ยากครับ
ค่ะและสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจร้านนะคะ แล้วก็อีกช่องทางก็จะเป็น LINE นะคะ ซึ่งเราจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างนี้นะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ